การกล้ายอมรับตัวเองในทุกมิติ นี่คือคนกล้าหาญนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะเชื่อมต่อในจุดเล็กๆ ที่เรียกว่าความรักที่อยู่ในตัวเราได้ นั่นก็คือตัวตนภายในของเราค่ะ อันนี้เป็นจุดสำคัญมากๆนะคะ การที่เราหลายๆคนเนี่ยไม่สามารถได้ยินเสียงข้างในของตัวเอง หรือว่าได้ไกด์เดียนข้างใน แล้วก็พยายามยกให้คนอื่นเป็นผู้วิเศษแทน เนื่องจากว่าตัวเราอะไม่ยอมรับการเป็นผู้ยิ่งใหญ่หรือการเป็นคนที่มีความศักดิ์สิทธิ์ให้กับตัวเอง สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนติดคล้ายๆกันก็คือการที่เรามีอัตตาแบบรู้ตัวและไม่รู้ตัวนะคะ แล้วสิ่งนี้ล่ะค่ะคือตัวขวางกั้นเรากับตัวตนภายในของเรานะคะ ดังนั้นสำคัญที่สุดคือลดอัตตาตัวตนของเราก่อน แล้วก็ยอมรับตัวเอง กล้ายอมรับความจริงในทุกมิติทุกด้าน กล้ายอมรับความอ่อนแอของตัวเองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยอมรับได้ คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวคุณเอง ในพฤติกรรมต่างๆ แล้วเสียงข้างในเนี่ย มินบอกได้เลยนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติจริงๆ การนำทางจากภายในจากตัวตนข้างใน คือการนำทางที่ดีที่สุด และก็เป็นการนำทางในในสิ่งที่เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือพระเจ้านะคะ ดังนั้นทุกคนมีเหมือนกันคือตัวตนข้างในที่สูงกว่าหรือเป็นภูมิปัญญาของพวกเราเอง แต่คนคนหนึ่งที่จะสามารถเชื่อมต่อกับสิ่งนี้ได้ เพราะว่าเขาฝึกที่จะเป็นเหมือนเด็กเล็กๆ ที่ไม่ตัดสินอะไร ที่มองทุกอย่างด้วยความสนุกสนาน ที่มีความรักและเมตตา มีความอ่อนโยนต่อทุกสรรพสิ่งได้นะคะ อันนี้คือหัวใจสำคัญของการเชื่อมต่อตัวตนภายใน และที่สำคัญ หากใครที่กำลังยึดติดอยู่กับความเชื่อเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเชิง เอ่อ ของการ เอ่อ ความมีความกลัวหรือพ่วงที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ย เอ่อ เหมือนกับต้องบูชาต้องยึดอะไรบางอย่าง รวมถึงความเชื่อในเรื่องของความสำเร็จล้มเหลว การมีตัวตน การถูกนับถือบูชา การถูกเคารพ สิ่งเหล่านี้คือตัวขวางกั้น เพราะว่ามันคือการสร้างตัวอัตตาขึ้นมา แบบที่คุณรู้ตัวและไม่รู้ตัวด้วยนะคะ ดังนั้นความศักดิ์สิทธิ์แบบเด็กเล็กๆเนี่ย คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เหมือนกับคุณเนี่ยเป็นเพียงคนที่ไม่มีชื่อ ไม่มีอะไรเลย เป็นเพียงพลังงานบริสุทธิ์พลังงานหนึ่งนะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นหัวใจเป็น keyword ของการเชื่อมต่อนะคะ